วันนี้เหล่าองค์กรพันธมิตรนะครับได้นำกระเช้าดอกไม้และของขวัญมาร่วมแสดงความยินดีกับสถานีโทรทัศน์ช่อง Mono29 เนื่องในวันครบรอบ 9 ปีก้าวขึ้นสู่ปีที่ 10 ครับ คุณวีรยุทธ์โพธารามิกผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายบริหารความสัมพันธ์กลุ่มธุรกิจองค์กรบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนคุณนันทพันธ์แสงชัยผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง mono29 และคุณธีรพุทธเรมาประยุนวงศาบรรณาธิการบริหารข่าวสถานีโทรทัศน์ช่อง mono29 รับมอบกระเช้าดอกไม้ของขวัญและเค้กเนื่องในโอกาสครบรอบ 9 ปีสถานีโทรทัศน์ช่อง mono29 ก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารและตัวแทนองค์กรพันธมิตรได้แก่คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมอบหมายให้คุณเทียนรัตน์ณวมวัฒน์โฆษกกระทรวงแรงงานฝ่ายการเมืองและคุณวรรณรัตน์ศรีสุขใสรองปลัดกระทรวงแรงงานคุณบุญสงค์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักประกันสังคม นอกจากนี้ยังมีบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบริษัทปตท.จำกัดมหาชนบริษัทฉายแสงแอดเวนเจอร์จำกัด องค์การเภสัชกรรม บริษัท S&P Syndicate จำกัดมหาชน True and DTAC บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนและการไฟฟ้านครหลวงมาร่วมส่งกระเช้ามาแสดงความยินดีกันด้วยนะครับ และแน่นอนครับเราก็ขอเป็นตัวแทนของช่อง mono29 นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่องเรามาเป็นอย่างดีเราจะทำงานอย่างหนักครับเพื่อนำเสนอข่าวให้คุณผู้ชมอย่างต่อเนื่อง